เชื่อว่าทุกคนจะต้องมีคำถามแน่นอนครับว่าเราควรจะเปลี่ยนแบตเตอรี่มือถือของเราเมื่อไหร่แบตเตอรี่ของเราใช้ได้กี่ปีและมันมีวิธีไหนไหมที่จะทำให้เราสามารถตรวจเช็คแบตเตอรี่เราได้ว่าตอนนี้เนี่ยมันควรเปลี่ยนหรือยังมันเสื่อมผิดปกติไหม ในปัจจุบันมือถือของเราใช้แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนแบบนี้เลยครับเป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะครับแล้วก็ภายในเนี่ยก็จะมีแท่งเก็บประจุไฟฟ้าอยู่นั่นเองนะครับเหตุผลหลักที่ทำให้เจ้าแบตเตอรี่ชนิดนี้เนี่ยเสื่อมคุณภาพก็คือรอบการชาร์จนั่นเองนะครับเมื่อเราใช้งานมือถือไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีรอบการชาร์จไปเรื่อยๆเนี่ยจะทำให้ความสามารถการเก็บประจุของมันลดลงครับอย่างเช่นปกติเคยเก็บได้ 100% นะครับแต่เวลาพอเราใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ยความสามารถในการเก็บประจุของมันก็จะลดลงครับสมมุติว่าเสื่อมไปประมาณนี้นะครับเราชาร์จมือถือเราอาจจะเห็นว่ามันเต็ม 100% แต่จริงๆภายในแบตเนี่ยอาจจะเก็บได้แค่ 80% แล้วนั่นเองนะครับถ้าถามว่ารอบการชาร์จมือถือของเรามันนับยังไงนะครับและชาร์จครบกี่รอบแบตมันถึงเริ่มเสื่อมนั่นเองนะครับเข้าใจง่ายๆก็คือทุกการชาร์จสะสมครบ 100% เนี่ยมันจะนับเป็น1รอบครับอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปแล้วนะครับว่าทุกการชาร์จสะสมครบ 100% เนี่ยนับเป็น1รอบนะครับยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับสมมุติว่าวันที่1นะครับนายตึงหนืดนะครับใช้มือถือจาก 100% นะครับ ในวันนั้นเนี่ยนายตึงหนืดเนี่ยใช้แบตนะครับลดเหลือ 70% นะครับลดเหลือ 70% นะครับ จากนั้นนายตึงหนืดก็กลับบ้านมาใช่ไหมครับคุณผู้ชมแล้วก็ชาร์จจาก 70% เนี่ย ไปถึง 100% นะครับ เท่ากับว่าการชาร์จ 70% ไปถึง 100% เนี่ยก็คือการชาร์จแบตเตอรี่เข้าไป 30% ใช่ไหมครับ 30% แปลว่ายังไม่ครบ 100% นะครับตรงนี้ยังไม่นับเป็น1รอบการชาร์จนะครับต่อมาวันที่2แน่นอนครับว่านายตึงหนืดชาร์จไว้แล้วใช่ไหมครับจากเมื่อวานนะครับเต็มเลย 100% นะครับ แต่สมมุติว่าวันที่2เนี่ยนายตึงหนืดไปทำงานนะครับแล้วใช้งานมือถือเยอะมากเลยนะครับจนแบตลดเหลือ 30% นะครับ พอแบตลดเหลือ 30% แล้วนะครับนายตึงหนืดเนี่ยก็กลับมาชาร์จที่บ้านครับจาก 30% นะครับไปถึง 100% การชาร์จจาก 30% ไป 100% เท่ากับว่านายตึงหนืดชาร์จไฟไป 70% ใช่ไหมครับ วันที่2เราก็จะเห็นว่านายตึงหนืดเนี่ยชาร์จไฟไป 70% นะครับแล้วรวมกับเมื่อวาน 30% ใช่ไหมครับก็จะเป็น 100% และนี่เท่ากับว่านายตึงหนืดชาร์จไฟเข้าไปครบ 100% นะครับตรงนี้ก็จะนับเป็น1รอบการชาร์จแล้วนั่นเองครับไม่ว่าจะชาร์จแบตเตอรี่ช่วงไหนก็ตามนะครับแต่เมื่อมียอดชาร์จสะสมครบ 100% แล้วเนี่ยทางตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะนับเป็น1รอบการชาร์จนั่นเองนะครับและค่ามาตรฐานในมือถือปัจจุบันนะครับประมาณ 500 รอบถึง 700 รอบเนี่ยประจุการเก็บแบตเตอรี่เนี่ยมันก็จะเสื่อมลงครับและถ้าถามว่าช่วงเวลาประมาณ 500 รอบการชาร์จเนี่ยเป็นระยะเวลาประมาณกี่ปีนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ช่วงเวลาประมาณ 2 ปีถึง 3 ปีนั่นเองแล้วแต่ลักษณะการใช้งานของเรานะครับอย่างเช่นนายตึงหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ใช้งานมือถือหนักมากๆนะครับชาร์จวันละ1ครั้งเลยและถ้าใครเป็นแบบผมเนี่ยชาร์จวันละ1ครั้งทุกวันเป็นระยะเวลาประมาณ2ปีแล้วเนี่ยโดยส่วนตัวอยากแนะนำให้คุณผู้ชมเริ่มไปเปลี่ยนแบตใหม่ได้แล้วนะครับแต่แน่นอนครับว่าในมือถือรุ่นใหม่ๆบางแบรนด์เนี่ยเราก็สามารถเข้าไปตรวจเช็คในเมนูการตั้งค่าแบตเตอรี่ได้นะครับว่าแบตเตอรี่ของเราเนี่ยเสื่อมไปเท่าไหร่แล้วนะครับหรือว่าถ้ามือถือของเราไม่มีเมนูแบบนั้นนะครับเราก็สามารถใช้แอปพลิเคชันที่ได้มาตรฐานติดตั้งเข้ามาแล้วก็ตรวจเช็คคุณภาพแบตในเครื่องได้นะครับโดยแอปพลิเคชันที่นายตึงหนึ่งจะแนะนำเนี่ยไม่เจาะจงนะครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปใน Google Play Store แล้วพิมพ์ค้นหาคำว่า battery status หรือว่า battery health ก็ได้นะครับพอค้นหาคำเหล่านี้ในหน้าโหลดแอปแล้วนะครับก็จะมีแอปพลิเคชันเยอะแยะมากมายให้เลือกดาวน์โหลดไปใช้งานแล้วก็ไปตรวจเช็คคุณภาพแบตเตอรี่ของเราได้นะครับแต่นายตึงหนืดขอแนะนำเกี่ยวกับเรื่องแอปไว้นิดนึงนะครับอยากให้คุณผู้ชมเลือกแอปที่มีรีวิว4ดาวขึ้นไปแล้วก็มียอดดาวน์โหลดหลักล้านนะครับสามารถโหลดเข้ามาใช้งานในเครื่องเราได้ครับและวิธีสุดท้ายนะครับที่เราสามารถจะเช็คได้อย่าง 100% เลยว่าแบตเตอรี่ของเราเสื่อมนะครับก็คือการไปตรวจเช็คที่ศูนย์บริการของแบรนด์มือถือที่เราใช้อยู่นะครับอย่างนายตึงหนืดนะครับใช้มือถือ Oppo เนี่ยเคยเอาไปเช็คที่ศูนย์ Oppo เหมือนกันครับตรวจเช็คฟรีบริการฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วโดยปกติแล้วนะครับมือถือทุกแบรนด์เนี่ยก็จะมีประกันแบตเตอรี่1ปีนะครับถ้าเกิดว่ามันเสื่อมผิดปกติจริงๆภายใน1ปีนะครับเราก็สามารถเคลมในประกันได้ไม่มีค่าใช้จ่ายนั่นเองนะครับแต่นายตึงหนืดต้องขอออกตัวเลยนะครับถ้าเป็นแบตเตอรี่แท้นะครับไม่ว่าแบรนด์มือถือไหนเนี่ยปกติแล้วจะเสื่อมในประกันยากมากๆครับเพราะว่าแบตเตอรี่ชนิดลิเธียมไอออนเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีครับเก็บประจุไฟเนี่ยดีมากๆเลยครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยภายใน1ปีที่รอบการชาร์จไม่ถึง500รอบเนี่ยมันเสื่อมยากมากจริงๆครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องที่นายตึงหนืดเอามาพูดคุยกันวันนี้นะครับว่าแบตเตอรี่ของเราเนี่ยควรเปลี่ยนตอนกี่ปีนะครับอายุการใช้งานได้เท่าไหร่ตอนนี้ควรเปลี่ยนแล้วหรือยังนั่นเองนะครับสุดท้ายนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่คุณผู้ชมได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับนายตึงหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาพูดคุยกับคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายและอย่าลืมนะครับแบตเตอรี่มันเป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่เริ่มเสื่อมมาเรื่อยๆตั้งแต่เราเริ่มใช้งานมันแล้วครับ